วันนี้ครับก็จะมาสอนโหลดแอปฟรีๆนะครับ
หายเลยสองคน วันนั้นก็หาย
ให้ให้แล้วนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อ่าเพื่อ ตามคำขอนะครับเพื่อนผมขอมาว่า
ไปคุ้งแหละกูเก้าได้
ให้สอนโหลด แอปฟรีนะครับ ก็กดเข้าไป
หมอเขา
วันนั้นก็ไปที่
A P K H E R E จำไม่ได้ก็
โรงพยาบาลอะไรเวช
stop หรือไม่ก็ย้อนกลับมาดูได้นะฮะ
หรือเวชที่
หายไปสองถุง
แต่จำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ
นั่น นั่น หรือเวชเนี่ยโรงพยาบาลปากคนรวย
โอ้
ต้องเขียนไปว่า King
คืนกว่าหมดไปแปดพันกว่า
King เฉย
โรงพยาบาลชีเวชเนี่ยโรงพยาบาลปากคนรวย
ไม่ทีเขาเอาไปเขาเราก็ไม่รู้หรอก
ขอค้างค้าง King เฉยๆเน็ตกาก
เขาว่ามันเร็ว ไป
แล้วกด
แต่ยาเขาก็รักษาถูกนะเพราะเพราะแกดีจริงๆ
ตรงนี้ แล้วกดเวอร์ชันใหม่นะ
ก็ที่ไหนหมอตกเก่าทั้งนั้น
ทีนี้ก็เขียนตามนี้
เออ
แล้วกด start download ไป
ไปดูละตกเก้าแล้วมาทำหลาย
อ่า
สถานนะ
อืม
ทำหลายที่ ไอ้ไอ้
เนี่ย
ยาอยู่ที่คุณไม่อยู่
เนี่ยในโรงพยาบาลคงมีอะไรกัน
เดี๋ยว เราต้องรูทเองนะแต่ใช้เวลานาน ผมรูทไม่ได้ไม่งั้นแอ้ปมันจะหยุดอัดเลยครับ
ไอ อะไรพวกจับ
อ่า
โรงพยาบาล
แล้วก็เข้ามาอันนี้
ไม่รู้
เลือกเกมที่เราจะโกง้นะ
แล้วก็ไอ
สมมติว่าผมจะโกงมินิลักกี้นะฮะ
แล้วตั้งสี่ห้าโรงพยาบาลน่ะ
นี่ open แล้วกุญแจอันที่สาม
อืม
เนี่ยแล้วกดแอปจี้นะแต่ผมว่าผมโกงไปแล้วครับ แล้วก็เข้าไปที่เกมนี้
ไอ้โรงพยาบาลเนี่ยเขาแบบฉุกเฉิน
กินตรง กินตรง
ท้ายที่สุด
อืม
โรงพยาบาลอย่างนั้นเขาแบบฉุกเฉิน
อืม
เขาไม่ได้รักษาเขาแค่ แก้ไขปัญหาหน้าน่ะ
แพงที่หายตรงนี้
โอ้โหโคตรอะ ไอ้ดันไอ้บุญจันทร์
ที่ เดี๋ยวเกมมันเร็ว ถ้าเกมอื่นก็จะเป็นรูปตังอย่างนี้นะแล้วกดเข้าไป แล้วกดไป แล้วกดที่ auto นะ auto พอนะ
สนับสนุนโดย Voice Waffle
โอ้ยไปเออ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้ บัตรสินเชื่อบุคคลธนชาต
ข้าวหมู
แต่นี่ผมได้โกงไปแล้ว อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ